มันแปลกดีนะ แอดว่านะ มันโคตรแปลกเลย โคตรแปลกมาก FC แอดบอกได้เลย มันยิ่งเห็น มันยิ่งเห็น ยิ่งขุด แล้วมันก็ยิ่งสว่างไปเรื่อยๆ ตาสว่างไปเรื่อยๆ FC ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมอย่างนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง FC ถ้าเขาออกหมายแล้วยังไม่มาเนี่ย ตามหาไม่เจอเนี่ย แอดสันนิษฐานได้เลยนะ FC นะ อาจจะมีการตัดตอน ตัดตอน รู้จักไหมคำว่าตัดตอนน่ะ คือปิดปากอ่ะ ให้สองคนนี้อันตรธานหายไปโดยไร้ร่องรอย <laughs> เพราะอะไร ถ้าได้สองคนนี้มาเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะกระจ่างขึ้นอีก ถูกไหมล่ะ กระจ่างขึ้นชัดเจนเลยล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ สองคนนี้ต้องสาบสูญ ต้องหายตัวไป แบบไม่รู้เลยว่าไปเป็นตายร้ายดียังไง เขาหาไม่เจอ แอดสงสัยว่าจะมีการปิดปากเลยนะ อุ้มหรือเปล่า นะ ถ้าไม่เจอนะ ถ้าพูดถึงไม่เจอนะ ถ้าพูดถึงไม่เจอนี่ก็โอ้โหนะ ก็ต้องขอภาวนาให้เขายังอยู่นะครับ ยังอยู่ เพราะถ้าสูญหายไปโดยไร้ร่องรอยเนี่ย ก็ต้องคาดคะเนได้ว่า น่าจะเป็นการตัดตอน เพราะถ้าได้สองคนนี้มาเนี่ย ทุกอย่างจะเปิดเผยหมดเลย เปิดละเอียดเลย เปิดเผยหมดเลย ถ้าเข้ามาออกมา เข้ามาให้ปากคำเนี่ย จะพูดง่ายๆ หาเนี่ย เรื่องนี้นะครับ แอดบอกเลย ถ้าสองคนนี้มาจบทุกเรื่องเลย จบทุกอย่าง เพราะว่าเรื่องอื่นไม่มีปัญหาแล้ว ไล่ได้หมดแล้ว เหลือแต่ตรงนี้แหละ สุดท้ายตอนที่เบิกเงิน เอาออกมาแล้วเนี่ย แล้วไปไหน เงินไปไหน ตรงนี้ต่างหาก ที่ทุกคนอยากรู้ เอาออกมาแล้ว เงินไปไหนนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็ยังสอบถามอยู่ว่า เมื่อไหร่จะมาเอาข้าวต้ม แขวนไว้ 6 วันแล้วข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้มกระดูกหมูน่ะ <laughs> บางคนก็บอกว่ากลัวหนอนมาไต่มาปีนนะ เขาว่าอย่างนั้น ตีแทบตายเลยวะ ใช่ไหม จะไปต้มใครได้ ก็ไม่รู้นะ FC นะ แอดบอกได้เลย คือกิจการของเขาเนี่ย มันก็มีอยู่ตรงนั้นตรงเดียว แล้วก็เช่าพระก็น่าจะเป็นพี่ชายเขาหรือยังไงเนี่ยนะ เป็นเซียนพระก็เป็นพี่ชายเขาหรือเปล่า มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวเขา เขาหลักๆก็คือแค่ขายไก่นะ แล้วก็โรงงานแป้งเนี่ยก็ไปสอบถามดูแล้วว่าโรงงานแป้งเนี่ย ไม่ใช่ของเขา เขาไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยว อาจจะเป็นญาติกันแค่นั้นเอง ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เคสขายไก่อย่างเดียว ที่เขาทำอะ ขายไก่ยังมีรถเป็น 10 คันเลย FC รถห้าหกคันอะ รถยุโรปนะครับรถหรูอ่ะเอาง่ายๆรถหรูก็ลองคิดดู เขาหายตัวไปน่าจะเป็นวันที่31หรือยังไง FC นะ น่าจะเป็นตรงนั้น แล้วก็หายไปยาวเลยนะ นี่แหละ FC แอดว่าเนี่ยงานนี้นะครับงานนี้เนี่ยถ้าไม่เจอตัวเลยหรืออะไรเลยเนี่ย FC แอดคาดเดาเลยน่าว่าจะโดนตัดตอนหรือเปล่าปิดปากหรือเปล่า หนีต้องหนีให้สุดหนีให้ขาดเพราะงั้นถ้าสองคนนี้มาเนี่ย ทุกอย่างกระจ่างหมดเลย <laughs> แล้วขานั้นก็จะติดยาวๆกันทีเดียวนะ ไปแล้ว2ใช่ไหม ตรงนี้มาอีก2ใช่ไหม4แล้วเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงได้4แล้วเหลืออีกคนนึงที่จะอีกคนนึงคือใคร อีกคนหรือ2คนขึ้นไปก็ได้ไม่เกี่ยว ขอให้ตรงนี้เถอะ ขอให้มีมาเพิ่มอีกอย่างน้อยต้องมีอีก3คน มันจะเข้าองค์ประกอบ FC เข้าองค์ประกอบก็คือซ่องโจร5คนขึ้นไปนะครับ จะโดนข้อหานี่หนักเลย <laughs> โอ้ รวมหัวกันรวมตัวนะครับเป็นแก๊งนะครับนะ เดี๋ยวค่อยดูที่ไปถึงไหนนะเพิ่มอีกหรือเปล่า แล้วใครที่มา ใครที่มารับเงินไปด้วยกัน นั่นแหละ ใครที่มาหิ้วเนี่ย ตอนนี้เขาสอบไปหมดแล้วธนาคารเขาก็สอบไปหมดแล้วว่า มีใครมาเอาเงินบ้าง มีใครวงกล้องวงจรปิดมันมีอยู่แล้ว FC ในธนาคารไม่มีไม่ได้ครับกล้องวงจรปิดมีอยู่แล้ว หน้าธนาคารก็มี นะเพราะฉะนั้น ไม่หลุดอ่ะ บอกได้เลยไม่หลุดแน่นอน ไม่หลุดเรื่องนี้แน่นอนทุกคนก็คาดคะเนไปได้ ว่าเอาออกมาแล้วคุณไปให้ใคร คุณไปแบ่งกับใครบ้าง ใช่ไหม ถ้าเป็นเงินของตัวเองเนี่ย รับรองเขาจะไม่เอาออกมาจากธนาคารเลยเพราะอะไร ก็มันเข้าธนาคารเข้าบัญชีคุณไปแล้วคุณจะออกมาทำไมถ้าคุณเสียหายถูกไหม คุณก็โอนใส่กันไปสิ โอนให้ผัวโอนให้ใครคุณก็เป็นสองคนนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ มันง่ายๆเองตรรกะตรงนี้เองคุณจะออกมาทำไม ออกมาให้เสี่ยงทำไม <laughs> เอาเงินถือเสเลอร์ทะล่ามาได้ที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะเงินมันเยอะเป็นกระเป๋ากระเป๋าอย่างเงี้ย แล้วคิดดู มันไม่สมเหตุสมผลนะ FC นะบอกได้เลยคำว่าสมเหตุสมผลมันไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย มันยิ่งขุดมันแล้วก็ยิ่งมองเห็นว่ามันผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าเอาออกมาแล้วไปแบ่งให้ใครตรงนี้แหละ ใครเป็นคนได้ตังค์มั่งคนนั้นก็มีส่วนร่วมหมด งานเนี้ยนะ มีส่วนร่วมหมด คนไหนได้ตังค์ก็แล้วแต่ ทุกคนมีส่วนร่วมแน่นอนคุณจับตังค์เมื่อไหร่คุณก็โดนเมื่อนั้น เพราะว่าเงินมันไม่ใช่น้อยเงินมันเยอะมาก นะ39นี่ไม่ใช่น้อยนะเงินเยอะมาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แอดบอกว่าอะไรเลยว่างานนี้ต้องมีคนเพิ่มแน่นอน ไม่3ก็2นะครับหลักๆเลยนะ2เนี่ยมีแน่ๆล้านล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่3นี่คือใคร นะครับ3คือใครหรือ4มีหรือเปล่า4หัวเกียน เขาต้องรู้เห็นแหละไม่ใช่ว่า คือคุณให้คุณมาเอาเนี่ยคุณก็ต้องรู้เลยว่าทำไมต้องให้มาลากกระเป๋าไปด้วย นะลากกระเป๋าไปทำไมต้องให้มาลากกระเป๋าไป คุณก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะข้างในมันมีอะไรถูกไหมล่ะคุณจะมาแบบไม่รู้ไม่เรื่องเลยไม่รู้เลยว่าเขาให้มายกกระเป๋าก็ไปยกกับเขา มันไม่สมเหตุสมผล FC เขาต้องรู้นะที่ให้มายกกระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าอะไรแล้วเอาไปไหน ทำไมไม่ทิ้งไว้อยู่ในธนาคารก็คือในบัญชีไง คุณจะไปไหนคุณก็โอนไปดิใช่ไหมถ้าบริสุทธิ์ใจคุณไม่เอาออกมาเดิน ดุ่มๆให้มันเสี่ยงนะครับ เอาจริงๆ ถ้าคุณเสียหายคุณเองเนี่ยคุณจะไปให้ใครเงินของคุณทางนั้น ถูกไหมล่ะ ทางนู้นเขาก็บอกเขาไม่เกี่ยวเลยตั้งแต่เขาย้ายออกมา ทนายดังเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเลยตั้งแต่เขาออกมาตรงนั้นเขาก็ยังบอกเฮ้ย ต้องไปแจ้งความนะเขาพูดอย่างนี้เขาบอกต้องไปแจ้งความนะ เขาพูดไว้เลย แต่ไปแจ้งความอะไรแค่ไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆ เขาไม่ได้แจ้งความนะเขาไปลงบันทึกประจำวันนะมันคนละอย่าง <laughs> วางแผนให้คนอื่นผิดใช่ไหม เนี่ยแหละ FC นะ มันชัดเจนไหมล่ะ บอกว่า เขาไม่รู้เห็นเลยตั้งแต่แยกย้ายกันออกมาเนี่ยนะตั้งแต่คนนั้นเขาร้องห่มร้องไห้แล้วก็ เจ๊เขาจะยอมรับผิดชอบให้เรื่องนี้นะ ทนายดังเขาก็หนีออกมาเลยเขาบอกเขาไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งอะไรคุณยังโทรศัพท์ไปหา โรงพักนั้นเลยบอกว่าให้ดูแลหน่อยเดี๋ยวจะมีคนมาแจ้งความ นะคุณยังโทรไปบอกเลยนะครับนะแสดงว่าคุณก็ยุ่งกับเขาทุกเรื่องสิถูกไหม คุณบอกคุณไม่เกี่ยวข้องได้ยังไงคุณยังโทรไปแจ้งเลยว่าให้ดูแลให้ดีหน่อยนะจะมีคนมาแจ้ง ความนะ อาจจะเป็นคนของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้เด็กเขามาแจ้งความคุณก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อย เห็นไหม ไหนบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวไง อันนี้มันยุ่งเกี่ยวแล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นธุระปะปังให้เลยนะเนี่ยโอ้โหนะ ไม่มีหรอกที่จะไม่มีส่วนร่วมอ่ะ FC บอกได้เลยขานี้เขารู้กันดีโอ้โหมัน ละคร คือโรงละครแห่งชาติอ่ะเอาพูดแค่นี้เลยว่ะ บีบน้ำตา FC นะ บีบน้ำตา ทะเลาะกันบีบน้ำตาโอ้โหน้ำตาจระเข้ <laughs> น้ำตาจระเข้นะ FC พอเผลอก็งาบสิ โอ้ยเครียดเลย FC นะ แอดไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมเขาเชื่อคนง่ายอย่างเว้ยนะ <laughs> เจ๊นะก็โดนแล้วโดนซ้ำโดนซากอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ ปอบหรือ แม่นอกไส้เขายังว่าอะไรนะมอม้ากับปีเตอร์หรืออะไรเนี่ยนะครับมอม้า เขาบอกอะไรวะ โดนหลอกครั้งแรกแล้วครั้งสองก็ยังโดนหลอกอีกเหรอเขาว่าอย่างนั้นเอ้า คนเขาเสียไปแล้วไง เขาก็ยังทำให้อยู่ทำงานให้อยู่ทั้งที่ว่างานแรกไม่ได้ตังค์เลยสักบาท งานสอง ถามว่าจะไปต้องไปเชื่ออะไรเขา แล้วก็บอกว่าเงินเข้ามา9 ล้าน เงินเข้ามา9 ล้านแล้วก็จะยึดเอาไว้ไม่ให้เลยมันก็ไม่ได้ไง FC ในเมื่อคนเขารู้จักกันเขาก็รู้ว่าขานี้เขาเป็นอะไร เขาเป็นทนายนะ เขาก็ต้องให้คืนหมดเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาขอคืนหมด แล้วก็จะพูดไว้ว่าเดี๋ยวผมเอาโปรเจกต์ใหม่มาให้ อย่างเงี้ย โปรเจกต์นี้เยอะเลยบอกว่างั้นเลยซื้อของมาได้เลยสั่งซื้อของเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ <laughs> ผมไปเคลียร์ให้ผมไปดำเนินการเรื่องนี้ให้ไอ้ทำโรงแรมอ่ะ100 กว่าล้านเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เลย เอาเงิน9 ล้านให้ผมก่อนเห็นไหม คือเขาฉลาดไง FC โอนเงินเข้ามาในบริษัทนี้9 ล้าน แล้วก็บังคับให้ เอาเงินออกมา ถือว่าผ่านแล้วนะเงินตรงนี้ผ่านคุณตรงนั้นแล้วนะ เขารู้แล้วเส้นทางเงินมันผ่านไปแล้ว ก็ให้บังคับให้ขาเนี้ยเอาออกมาแล้วบอกว่าเขายกเลิกสัญญานะ เขาจะไปทำ ไปเขียนแบบอีกบริษัทหนึ่ง แต่ก็ให้คุณเนี่ยไปดูแลตรงนู้นด้วย เดี๋ยวจะมีโครงการใหญ่ เมกะโปรเจกต์เขาพูดงานเมกะโปรเจกต์เดี๋ยวมีโครงการใหญ่ เดี๋ยว ผมจะให้คุณดำเนินการให้เลย คุณไม่ต้องกลัวเขาว่างั้น คุณเบิกของสั่งของมาได้เลย เสาคงเสาเข็มสั่งมา เอามาเลย เตรียมการได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปดำเนินการให้อ๋อเขาก็ดีใจ โอ้โหแม่งเอ้ยโครงการนี้โคตรใหญ่เลย ครั้งที่แล้ว20 ล้านมันก็ไม่จ่าย นะครับ9 ล้านมันก็ไม่ให้ อันนี้100 กว่าล้านเลยโอ้โห พูดง่ายๆว่า เห็นแล้วมันก้อนใหญ่ขึ้นก้อนใหญ่ขึ้นไงเอ้าเขาก็อยากได้สิ ที่ทำมา2เคสแล้วไม่ได้ตังค์สักบาท ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ก็ลงทุนไปก่อนอีกซื้อเสาเข็มซื้ออะไรมานะ ลงทุนไปก่อนครั้งที่แล้วก็เจ๊งไปทีนึงแล้ว ก็ลงทุนพอลงทุนปุ๊บ เจ๊เขาเริ่มผิดสังเกต เริ่มผิดสังเกตว่าอะไรวะ ทวงถามทีไรก็ บ่ายเบี่ยงตลอด นะโปรเจกต์แรกนะหวยออนไลน์บ่ายเบี่ยงตลอดนู่นนี่นั่น ทำไมเพราะอะไรเขาก็ชักไม่ไว้ใจ พอไอ้เขียนบิลนะครับไม่ใช่ดิไอ้เขียนแบบที่9 ล้านอีก ความคืบหน้าอะไรต่างๆนะครับก็ยังไม่ชัดเจน เขาก็เลยบอกสั่งให้ drop ตรงนี้ไปก่อนไอ้ drop โรงแรมเนี่ย100 กว่าล้านให้ drop หยุดเลยไม่ต้องทำหยุดไว้ก่อน เห็นไหมล่ะเขาเริ่มระแคะระคาย แล้วเขาก็ เขียน เอกสารเลยคือว่า no list เลยคือ จะยกเลิก อ้าวทั้งนี้อาหาอะไรวะกูสั่งของมาแล้ว ยกเลิกอีกแล้วเหรอโอ้โหตายห่าแล้วอันนี้ ทางเจ้าของเงินเขายกเลิกเองแต่อีก2งานที่ผ่านมาเนี่ย นะทางทนายดังเขาเป็นคนยกเลิกไม่เกี่ยวกับใครทางนู้นเขาไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหมล่ะโอ้โห FC นะมันเล่ห์เหลี่ยมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย FC นะเล่ห์เหลี่ยมเยอะมาก แล้วก็หลอกสองคนนี้ก็โดนหลอกตลอด โดนหลอกให้ทำงานแต่ไม่ได้ตังค์แต่ให้ เอกสารเป็นผู้ร่าง สัญญาก็เป็นผู้ทำนะครับแล้วก็ยึดเขาไปหมด เดี๋ยวผมขอเอาไปให้เขาเซ็นหน่อย แต่ก็ไม่ให้คืนเลยนะสัญญานะ <laughs> ทั้งสองฝ่ายเลยยึดเอาไว้คนเดียวนะโอ้โหเป็นไงเจ็บปวดไหม ไม่ให้เลย แต่เขาสงสัยแล้วสองผัวเมียนะเขาก็สงสัยแล้วมันมีทำแม่งอะไรชอบกลวะ เขาเลย ปริ้นเขาเลยพูดง่ายว่า ทำทุกอย่าง แบบเปิดเผย เปิดเผยก็คือ ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับงวดแรกก็ไอ้ เคสแรกก็ไปลงเคสหวยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าไม่ได้ตังค์ เผื่อมีอะไรมาพาดพิงถึงเขาเขาก็จะได้บอกว่านี่นะเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเขาก็ไม่ได้ตังค์จริงๆเขาก็รอเงินเข้าไงเงินก็ไม่เข้าสักที แท้ที่จริงเงินมันมานอนตั้งนานแล้ว <laughs> ก็โอนมาให้หมดแล้ว โอ้น่าแสบมากแล้วก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์ของตัวเองเอ้าโปรเจกต์ของตัวเองทำไมไม่ ทำไมไม่ดำเนินการต่อล่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นโปรเจกต์ของตัวเองก็ดำเนินการต่อสิไม่ดำเนินการคุณไม่ทำเลยคุณบอกยกเลิกเลย อ้าวแล้วยังไง ก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์ของคุณเองไม่เกี่ยวกับใครเขาให้มาลงทุนเอาเอง เอาแล้วคุณไปบอกให้เขาทำงานอ่ะแล้วคุณไม่ทำคุณไม่จ่ายเงินเขา มันยังไงนะ FC งงไหม บอกว่าเนี่ย โอนมาทำธุรกิจ เป็นของผมตรงๆคือไม่เกี่ยวกับคนอื่น นะสงสารบอกว่าเอามาไว้ สำหรับเผื่ออนาคต นะตกงานหรือไม่มีงานทำหรืออะไรแก่ตัวช่วงแก่ตัวก็จะมีธุรกิจตรงนี้ เห็นไหม แต่คุณก็ไม่ทำไงคุณไม่จ่ายเงินแสดงว่า เขาก็บอกอยู่แล้วว่าคุณยกเลิกก็บอกว่าทางนู้นเขายกเลิกเขาไม่เอา เห็นไหมล่ะ FC คือ ยังไงก็ผิดอ่ะ แอดพูดได้เลยยังไงก็ผิดยังไงก็แก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้หรอกในเมื่อตรงนี้เขาก็เก็บข้อมูลเอาไว้ทุกอย่างเอกสารหลักฐานเขาก็เก็บไว้หมด ยิ่งทางนู้นยิ่งมีใหญ่นะผู้เสียหายเขายิ่งมีเยอะเพราะอะไรเอกสารเขาเก็บทุกเม็ด หลักฐานเก็บทุกเม็ดการโอนการอะไรต่ออะไรมีสัญญาการเซ็นมีทุกอย่าง ทางนู้นนะเขามีเขาร่างสัญญาไว้เลย แล้วให้เซ็นด้วย แล้วก็บอกให้ด้วยเสน่หายังไงวะเนี่ย <laughs> เสน่หาอะไร ไม่รู้จักนะครับ FC โอ้เจ็บปวดอ่ะเจ็บแสบมากงานนี้ FC บอกเลยเจ็บแสบมากเจ็บปวดมาก คือไปแก้ไขก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงที่ตนเองทำ ไม่ยอมรับไปบอกคนนู้นบอกคนนี้ แต่ตอนหลังๆมานี้บอกว่าลงทุน แต่ให้ด้วยใจเสน่หาแต่ว่าลงทุน นะแม่นอกไส้ก็พูดไปอีกอย่างนึง พูดไปคนละแบบคนละเรื่องเลยไม่รู้มันเอาข้อมูลมาจากไหน นะ บอกว่าลูก นอกไส้เนี่ยคอยตามไปแล้วตอนนี้ตอนแรกบอกให้ด้วยเสน่หาตอนนี้บอกว่าลงทุนแล้วบอกว่าลงทุน ลงทุนเพื่อจะทำกิจการของตัวเองไม่เกี่ยวกับใครเขาว่างั้น เอาเราทำไปไม่เห็นทำล่ะ ก็ไม่ได้ทำก็บอกยกเลิกไปอีกก็ไม่ได้ทำอีกบอกว่าเป็นของตัวเองก็ทำไปสิก็ไม่ทำอีก ไม่เอาเลยก็คือไปทำเขาฟรีๆก็ไม่เอาเลย เห็นไหมล่ะมันย้อนแย้งไหม